โอ้ยไซส์นี้ลองอะไรอ่ะ
ลองไหม ไม่ใช่ลองหักมาดม
ไม่ให้ดิคือผักชีเหรอ
อันนี้มาลิก
กลิ่นสัตว์
ว่าใจของพี่แอม
กลิ่นหมา กลิ่นหนังหมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พาฟัมมารีค่ะ
Parfumarrie ค่ะวันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกครั้งแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะพี่แอมเราจะไม่ได้มารีวิวน้ำหอม แต่ว่าเราจะมาทำอะไรคะ
วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาน้ำหอมค่ะหรือว่าคำศัพท์ของน้ำหอมนั่นเองอย่างง่ายๆที่แบบเราเคยคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะก็จะเป็นพวก
อืม อืม
citrusy ใช่ไหมคะ floral fruity หรือว่าแม้กระทั่ง woody
แต่คราวนี้ถ้าสมมติว่าเกิดเราไปดมน้ำหอมพี่แอมแล้วคนขายน้ำหอมบอกว่ากลิ่น metallic
เออคืออะไรใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็จะมาบอกคำศัพท์น้ำหอมเพิ่มเติมที่เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูแฮะหรือว่าคุ้นหูแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะคะ
อะไรวะ วันนี้นะคะเราไม่ได้มากันสองคนพี่แอมแต่ว่า
ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
<laughs> แต่ว่าเราจะมีถุงวิเศษอะมาช่วยหาคำตอบว่า
มันคือสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าน้องแนทกลัว
ลองล้วงไหมล่ะ
ไม่กลัวไม่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับล้วงๆค่ะไม่มันพี่มีความแบบเสียวนะคะในสิ่งที่เรามองไม่เห็นค่ะ
อุ๊ย แต่ว่าวันนี้ไม่ต้องเสียวนะคะพี่แอม
ไว้ โอเคค่ะแล้วยังไงคะ
มันคือความรู้อยู่นี้อ่ะไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันที่ตัวแรก
ลุยเลย เอา
กลิ่น aldehydic ค่ะพี่แอม What
aldehydic
อะไร
คือถ้าพูดถึงชื่อ aldehydic พี่จะรู้สึกเวลาพี่เข้าไปในห้องแลบปฏิบัติการเหมือนเวลาตอนเราเรียนมหาลัยอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีกลิ่นเหมือนสารเคมีกลิ่นแบบสะอาดสะอาดหรือว่าเหมือนผงซักฟอกหรือเหมือนเดตตอนนะเปล่าอะ
อืม อืม อ่ะ
อย่างเงี้ย
เกือบถูกนะ
หรอแล้วมันคืออะไรอะ
พี่แอมล้วง
ลวงแล้วจะได้เจอคำตอบไหมอะ
ล้วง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 อ่ะหยิบเลยค่ะ
ได้แล้ว จริงหรอ aldehydic คือผักชีหรอเริ่มเน่าแล้วนะผักชี
ถึงอ่ะ ดี
นี่ป่านนี้เพื่อนๆนี่ไปเปิดตู้เย็นแล้วนะที่บ้าน
อ่ะเปิดมาเลยจ้าหยิบดมเลย
ถ้ามีผักชีที่บ้านนะคะหยิบมาดมค่ะนี่คือกลิ่นผักชีคือกลิ่นแอลดีไฮดิกนะคะ
ล้วงต่อก่อน
อ่ะ
อุ้ยดึงดึงไหมอ่ะดึงดึง
ส้ม
ใช่
เอ้านี่มีความคิดว่าส้มคือ citrusy นะ
มันมีส่วนพวกจูสคือ
อื
citrusy คราวนี้พี่แอมลองแกะ
ม
แกะเปลือกเลยนะแกะเปลือกเออกินเลยได้ไหมอ่ะหิวละเดี๋ยวค่อยกิน
ส่วนไหนคะ
นี่ส่วนเปลือกนะคะทุกคนมีความกลิ่นเขียวๆไหมเขียวๆสดชื่นสดชื่นตัด
อุ้ยนึกออกละ
part แบบว่า
fresh มากเลยอ่ะ
ตัด part ส้มๆออกนิดนึง
นึกออกละ
อ่ะ
พูดถึงโน้ตเนี้ยคือเจอแบบพวกน้ำยาทำความสะอาดน้ำยาซักผ้าจริงๆมีไหมส้มที่บ้านไปหยิบมาบอกเดี๋ยวนี้
ดม แล้วคนนี้นะคะเราจะเข้าสู่แบบว่าลึกนิดนึง
ซึ่ง aldehydic นะคะที่นำมาทำน้ำหอมนะคะก็จะมีหลากหลายตัวเลยค่ะ อย่างเช่น C8 C9 C10 C11 แล้วก็ C12 ค่ะ และถ้าเป็นกลิ่น aldehydic ที่เราพูดถึงนะคะหมายถึงกลิ่นของ C12 ค่ะ กลิ่นก็จะออกแนวสะอาดสดชื่น อย่างเช่นเวลาที่เราแกะเปลือกส้มนะคะ กลิ่นสะอาดเหมือนสบู่มันๆนิดๆค่ะ หรือว่าน้ำยาซักผ้าค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นเขียวด้วยนะคะ เหมือนอย่างเช่นผักชีนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีกลิ่นมันๆฉุนๆคล้ายๆกับแมลงตัวเล็กๆด้วยค่ะ
แมงขิวไหม หูจักว่าแมงขิว
ว้าคนที่ไหนอะแมงขิวคือแบบแมงกะแท้เหรอเหมือนแมงที่แบบโดนตัวแล้วมันเหม็นเหม็นนี้เหรอ
วาย ไม่ใช่ แมงมันเออเหม็นเหม็นขิวขิวไหม
ที่บ้านมีป่ะคะแมงขิวอะ
อันที่เราเอามาเป็นตัวอย่างนะคะเป็น 42 aldehyde ตัวนี้ถูกใช้ในน้ำหอมที่ทุกคนต้องรู้จักพี่แอมก็คือ Chanel Number 5
จริงดิ
ใช่แล้ว
แสดงว่าถ้าพูดถึง Chanel Number 5เนี่ยคือถ้าเป็น character หลักของเขาก็คือ aldehyde ได้เลยใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
อืม
แล้วมีเรื่องเล่านิดนึงเจ้าของ Chanel เนี่ยได้สั่งให้เขาทำน้ำหอมเกี่ยวกับผู้หญิงสมัยใหม่อันนี้คือโจทย์
อืม
เขาก็เลยปรุงมาเป็นแบบตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4แล้วโกโก้มันมัวแซโกโก้มันมัวแซโกโก้ชาแนลเนี่ย
อืม เออ
ดมน้ำหอมตัวที่5เราชอบแต่ว่ามันเกิดจากการผิดพลาด
อ้าวเหรอยังไงอ่ะพลาดยังไงอ่ะ
เหมือน ใส่ aldehyde ตัวเนี้ยเยอะไป
อืม เกินว่างั้นเถอะใส่เกิน
เกินแต่ว่าเจ้าของนั้นชอบ
อ้าวฟุกไปอีก
น้ำหอมออกมาช่วงแรกๆอ่ะก็ไม่ได้ success นะ
อืม
เพิ่งมาเหมือนแบบคนชอบกันช่วงหลังๆเองปีแบบ2000 อะไรอย่างเงี้ย
อื มอืม
คราวนี้มาถึงตัวที่2พี่แอม
อุ้ยแค่ตัวแรกก็สนุกแล้วอะข้อมูลแน่นมากแค่ aldehyde นะคะเพื่อนโอเค
ตัวที่ 2มาริน
มารินมาริน
อะไรคือมาริน
มารินมอนโรมารินหัวหน้ากัญชาหรือเปล่าถ้ามารินอ่ะมันมีความรู้สึกเหมือนเป็นน้ำน้ำทะเลเนาะถ้าเป็นพี่แอมพี่แอมจะรู้สึกถึงความคาวของทะเลหรือเปล่าน้ำเค็มอะไรเงี้ยเกี่ยวไหม
อุ๊ย อ่า มีตัวอย่างง่ายๆ
หรอ
ในถุงนี้
เฮ้ยอยากล้วงแล้วอ่ะ
ก็คือเพื่อนๆ <laughs> ก็คือที่บ้านอ่ะสามารถแบบเปิดตู้เย็นแล้วแบบ เอามาดมได้
อืม
ล้วงไหม
ล้วงขอล้วง
ลอง
อยู่ไหนอะกลิ่นมาเลยแหมน่าจะเจอง่ายนะสองช้อนอุ้ยแบบโอ๊ย
เฮ้ย
อ่ะดึง
เฮ้ยคุ้นเคยอ่ะมัน
อยู่เป็นคลื่นเป็นยาวๆเป็นแท่งๆอะแนะอะไรอะดึงออกมาทะลึ่งเนี่ย
แตงกวา
ใช่แล้ว
ยาวใหญ่ซะด้วยโอ้ยไซส์นี้ลองอะไรอ่ะ
ลองไหม ไม่ใช่ลองหักมาดม
ตกใจหมดหักได้เลยใช่ไหม
อ่ะหัก ลองดมนิดนึง
มันก็เขียวๆอ๋อเนี่ยเหรอคือกลิ่นมารีน
ใช่ ดมโน้ตเขียวโน้ตเหมือนแบบ น้ำ
อืม เนี่ยพอดมตัวเนี้ยรู้สึกถึงผลิตภัณฑ์อะไรรู้ป่ะ
มี อะไรคะ
เวลาเราใช้พวก hydration อะที่มันเป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวหน้าเซรั่มอะส่วนใหญ่มีใช้แตงวิพี่ว่าน้ำหอมที่เป็นกลิ่นแนว
อ่ะใช่ใช่
marine น่าจะเยอะนะในตลาดอะ
ใช่แต่เดี๋ยว ยังไม่หมด
เอ้ามี marine อีกเหรอคะ
ยังล้วงต่อ
อันนี้คือเป็นประเภทที่หนึ่งใช่ไหมอันนึงใหญ่หรืออันนึงเล็กหรืออันนึงยาวพูดสิใบหน่อย
ใหญ่กว่า
ใหญ่
โอ๊ยชอบซะด้วย
ชอบเหลือเกิน
อุ้ยใหญ่มาก
อ่ะ
อุ้ยถ้าเกิดยกออกมาเพื่อนตกใจนะ
ลอง หนึ่งสองสามยก
แตงโม
มันคือ ใช่แตงโม
มันเกี่ยวอะไรกับมารีนด้วยคะ
แตงโมกับแตงกวาก็คล้ายๆกันถ้าเราจะนึกถึงกลิ่นมะลิคือแตงกวาแล้วก็เปลือกแตงโม
อืม จำกัดคำง่ายๆคือ
เฟชคาว
ข้าวแตงอะค่ะข้าวแบบคาวแตง
เอาแตง เราจะเข้าสู่โหมดวิชาการ
<laughs> ว่าไงคะ
ก็คือ กลิ่นทะเลทะเลอ่ะสารสังเคราะห์สารหนึ่งที่ชื่อว่ากาโบนนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเภสัชที่สังเคราะห์มาแต่สังเคราะห์มาจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ใช้ในเภสัชแต่ดันมาใช้ในน้ำหอมแล้วก็
อ่า อ่า อืม
success
อืม
สำหรับช่วงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีโอกาสได้ไปทะเลเนาะเราก็ได้รวบรวมเอาน้ำหอมกลิ่นทะเลมาให้เพื่อนๆได้ฉีดไปพลางๆก่อนค่ะ
ก็คือฉีดน้ำหอมเที่ยวทิปอะค่ะดมทิปน้ำหอมทิปกันไปนะคะ
คราวนี้เรามาถึงตัวต่อไปค่ะพี่แอม
โอเคค่ะ
metallic
พร้อม metallic วิ cool มาก
อ่า ลองเดาคืออะไร
metallic เหรอ metallic มันก็ metal metal มันเหล็กเนาะ
อ่า
ดาบได้ไหมนึกถึงดาบนึกถึงอะไรที่มันเกี่ยวกับเหล็กเออประตูรั้วเหล็กอย่างนี้น่ะ
อ่าใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง อ่าได้แล้วคราวนี้มีค่ะ
มีของเหรอคะเป็นคนมีของตลอด
มีของอีก ทดา
อุ๊ยอะไรอ่ะกระปุกอะไรคะ
จริงๆของข้างใน
ใช่ไหม
อ่า
บ้านใครก็มีเนาะกระปุกออมสินออมไม่เคยได้เลยอ่ะเออไหนหมดฮะเหรียญเหรอเธอ
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ
อย่างนี้เลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่แล้ว
ใช่เพราะว่าจริงๆเหรียญมันก็คือเหล็กเนาะเอาไปสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนิดนึงนะคะอันนี้ฆ่าเชื้อแล้ว
ไม่ได้ อ่า เรื่องราวทางวิทยาศาสตร์เข้ามาอีกแล้วค่ะทุกคน
ว่ายังไง
คือจริงๆเขาบอกว่าอันกลิ่นเหรียญกลิ่นเหล็กเนี้ยมันไม่มีกลิ่น
อืม
แต
เออจริง่เออ
มันถูกทำปฏิกิริยากับไขมันบนผิวหนังเรา มันเลยทำให้เกิดกลิ่น
ฮะ ก็คือเวลาเรามีไอร้อนอย่างนี้ใช่ไหมมีเหงื่อ
อ่ะใช่เออ
อื
มันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นผิวผิวกลิ่นคาวๆนิดๆเออ
ม เหมือนเหล็กตากแดดเหมือนกันเนาะ
เออใช่ใช่อารมณ์ประมาณนั้น
เหมือนแบบแดดแดดแล้วมันมีกลิ่นแบบ กลิ่นไอร้อนแอบคาวอ่ะ
กลิ่น อืม และ อันต่อไปก็คือกลิ่นเลือด
อืม ฮะ
เออกลิ่นเลือด
คือเธอจะมาตัดนิ้วฉันตอนนี้แล้วมาดมเหรอมันไม่ได้นะเอ
<laughs> ถ้าตัดได้ก็อยากดมไม่ได้ไม่ได้ทุกคน
อ ไม่ได้นะ จริงๆคือกลิ่นเลือดนี่ไม่ได้แบบเลือดแบบเลือดสดที่มันแบบแรงขนาดนั้นถูกไหม
อารมณ์เหมือนพี่แอมกรีดเลือดแล้วเอาใส่น้ำกลิ่นจะแบบมีความคาวๆนิดๆแต่ไม่เชิง
เออแต่แบบจางๆนะ
โดยทั่วไปกลิ่น metallic นะคะ อาจจะไม่ได้โดดเด่นแต่เพื่อนๆสามารถหาดมน้ำหอมที่ Parfumarrie เอามาฝากได้เลยค่ะ
เฮ้ยขอพูดก่อนได้ปะเพราะว่าเราจำได้ว่าถ้าเป็นน้ำหอมกลิ่น
อ่ะพูดมา
metallic เนี่ยเป็นน้ำหอมที่เราเพิ่งรีวิวไปคลิปที่สองถูกปะเออตัว Art Vanguard Hermes อ
อืม ใช่แล้วค่ะก็คือ ถูก ใช่ค่ะไปื
ม
ดูรีวิวกันได้ค่ะทุกคน ตัวต่อไปค่ะพี่แอม animalic กลิ่นอะไร
Animalic กลิ่นสัตว์
ว่าด่าหนู ไม่
ไม่ใช่ค่ะก็ animal ไงมันคือสัตว์ใช่ไหม
ลองอธิบายตามความเข้าใจของพี่แอม
กลิ่นหมา กลิ่นหนังหมา หรือเปล่าแบบหมาแบบไม่ได้อาบน้ำหรอเฮ้ยบ้าแล้วมันจะเป็นน้ำหอมได้ไงวะมันเหม็น
ก็ ใช่
ไม่ใช่แล้วมันต้องเป็นอะไรอ่ะ
เออ กลิ่น animalic ก็คือกลิ่นฉี่
กลิ่นฉี่
ฉี่หนูหรือพี่แอมแบบเล็ดๆนิดนึง
วัด
รุ่นนี้เล็ดนิดนึง
รุ่นนี้หูรูดไม่ค่อยดีได้อยู่
ถ้าเล็ด ถ้าเล็ดก็คือแบบว่าหยิบมาดมนิดนึงอะถ้าพูดถึงกลิ่นฉี่เนี่ยก็คือ get ได้ง่ายแหละว่าเป็น animalic ประมาณนี้
อ๋อ โอเค เออ
แต่คราวนี้เขาไม่ได้เอาแบบว่าอุ้ย animalic แบบเต็มๆมาปรุงขนาดนั้นลงจะไม่ใช่
เออไม่งั้นก็คงจะไม่ใช่น้ำหอมเนาะมันก็จะฉุนไป
โหยฉีด เคยฉีดครั้งหนึ่งโอ้แม่เจ้า
อ่ะ อืม
ไม่ใช่แต่
แต่
หารู้ไหม
ว่า
ว่ากลิ่น animalic อะมันมีอยู่ในพวกดอกไม้ด้วย
ฮะ
ใช่
ดอกอะไรอ่ะ
<laughs> ต้องพูดไม่ใช่ ดอกมะลิ
หรอ
ใช่
ส่วนไหนของมะลิเพราะมะลิรู้สึกว่าหอมนะหอมนมนมด้วยซ้ำ
จริงๆกลิ่นมะลิมันก็ไม่ได้มีกลิ่นแค่หอมอย่างเดียวไงพี่แอมมะลิมันก็มีหลายสายพันธุ์
อืม
สำหรับโน้ต animalic นะคะก็จะมีอยู่ในดอกไม้ขาวหลายชนิดเลยค่ะ อย่างที่เด่นๆนะคะ ก็คือจะเป็นดอกมะลิค่ะ และดอกมะลิที่ใช้ในการปรุงน้ำหอมนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 สายพันธุ์ค่ะ ก็คือจัสมินอียิปต์นะคะ ที่ปลูกแถวเมืองกาสประเทศฝรั่งเศสค่ะ และอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือจัสมินซัมบักจัสมินบ้านเรานั่นเองค่ะ ซึ่งดอกมะลิบ้านเรานะคะ ก็จะมีความเป็นผลไม้ออกแนวกล้วยๆมากกว่าดอกมะลิที่มาจากเมืองกาสค่ะ ที่มีโน้ต animalic ตามที่เราพูดมาค่ะ
คราวนี้มาถึงตัวสุดท้ายแล้วค่ะพี่แอม
อุ๊ยจบแล้วเหรอเนี่ยสนุกมากเลยวันนี้
ถ้าเกิดว่าใครยังไม่อยากให้จบมี EP ต่อไปคอมเมนต์มากันนะคะ
ค่ะ
ตัวสุดท้ายค่ะโซล่า
โซล่าโซล่าเซลล์กลิ่นพระอาทิตย์เหรอ
ฮะก็
กลิ่นพระอาทิตย์เหรอกลิ่นแดดเงี้ยเหรอไม่ใช่อ่ะ
อยากรู้ไหมถ้าอธิบายอาจจะอธิบายยากแต่ให้ดมก่อน
คำนี้พูดเลยว่าได้ยินน้อยมากนะน้อยครั้งเพราะว่าบางทีบางคนอาจจะไม่รู้จักคำว่าโซล่าด้วยซ้ำ
ใช่ใช่ แต่สมมุติว่าใครที่เป็นแฟนคลับน้ำหอมนะคะที่ไปเปิดแบบพวก
อืม
Fragrantica
อืม
เอ๊ะคืออะไร
โอเค
ลองหยิบ
ล้วงสิคะ เหลืออันเดียวแล้วงาน
ล้วงแล้วค่ะ
ล้วงโอ้ อันนี้เหรอ
ทาดาใช่แล้ว
อุ๊ย ไม่ใช่ว่าเราไปโฆษณาให้เขานะยี่ห้อนี้
ถ้าโฆษณาจะเข้าก็ยินดีนะคะ
กลิ่นอะไรกลิ่นครีมกันแดด
ลองบีบไหม ได้กลิ่นไหม
อืม
ถ้าสม
ได้กลิ่นแบบนมนม อืมเย็นเย็นหน่อยอ่ะ
นะกลิ่นโซล่าก็คือกลิ่นที่มีกลิ่นดอกไม้นิดๆกลิ่นนม
อืม เออเริ่มมีดอกไม้มาละ
หน่อยๆ
อืม
กลิ่นแบบแป้งจาง
อืมรวมกันเป็นครีมกันแดด
ๆ ใช่ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนวันนี้นะคะศัพท์น้ำหอม5ตัว aldehydic metallic
อืม
อะไรนะ อ่ะลืม
aldehydic metallic marine
แล้วก็
animalic
<laughs>
Animalic แล้วก็โซล่าทั้งหมด
เออ
5 ตัวเป็นไงบ้างคะพอจะให้เพื่อนๆอ่ะจินตนาการโน้ตได้แล้วก็เข้าใจเวลาไป
หรือว่าเพื่อนๆได้คำศัพท์เพิ่มขึ้น นอกเหนือจากพวกแบบคำศัพท์
ใช่แล้ว
basic ของน้ำหอม ถ้ามีของอะไรที่เราได้โชว์ไปอยู่ที่บ้านให้หยิบมาดม แต่ว่าจริงๆแล้วเราคงไม่ได้มีอยู่แค่นี้หรอก เราสัญญาว่าเดี๋ยวเราจะนำภาษาน้ำหอมใน EP
ไม่ใช่ อัปเดตเรื่อยๆสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะเจอกันใน
ถัดๆไปนะ
EP หน้าอยากให้เรารีวิวน้ำหอมอะไรหรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับน้ำหอม คอมเมนต์มากัน
คอมเมนต์มานะคะ ฝากเพจของเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก channel ด้วยนะคะ
ชื่ออะไรคะ
Parfumarrie นะคะ
พาฟัมมารีค่ะติดตามกันได้นะคะทุกคน
โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนเนาะ
วันนี้ก็
กดติดตาม subscribe ช่องพวกเราด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ